โอ้ คนไทย โอ้ อืมโอเค
เดี๋ยวนี้
สัมภาษณ์หน่อยดิ
เขาเป็นไทยแล้ว
ดีใจไหมเป็นคนไทยแล้ว
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากค่ะ โอเค เป็นคนไทยแล้วนะ ต่อไปก็ไปเปิดแบงก์
เขาเป็นลาวเหรอ
ไม่ได้ เขียนรุ่นหนึ่งอะโอเค ไม่มีหรอก
กระทำความผิดในในฐานะ ไม่มาทำสิบแปดตอนสิบห้าใช่ไหม
ไม่มาทำตรงเวลา
ไหนได้บัตรมายัง ความภูมิใจของผู้เป็นแม่ โอเคไหมซิริน เรียบร้อยนะเธอ
โอ้ยหิว
จบแล้วนะ โอ้โห โอ้ผู้ให้กำลังใจ It's okay, John. Okay, she the tiger perfectly. โอเค คุณแม่หลานสาวเป็นคนไทยแล้ว
เป็นคนไทยสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหม
สมมุติเป็นแล้ว โอเค โอเค โชว์บัตรดิ อีกทีช้อน โอเค
เดียวเขาเปิดถึงสี่ชั่วโมง
นัดพบที่หน้าอำเภอ
ไม่เปิดเลยเหรอ นัดพบที่หน้าอำเภอ
โอเค ไหนดิ
โอ้ยอย่างนี้ก็มีสมบัติที่เมืองไทยได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปเปิด
จะไปเปิด
ที่ธนาคาร
ใช่
นะ โอ้เดี๋ยว
สวย
นันน้อยโชว์โชว์ดิ โชว์ดิ โอเคไหมชอน
พร้อมโอนยังคะ
Very cool.
โอเค
แต่ว่าหนูโดนปรับ
อะไรนะ
เป็นผู้ต้องหา
โดนปรับเท่าไหร่
บอกเป็นผู้ต้องหากระทำความผิด
ร้อยสิบ
เขาบอกกระทำความผิด
ไม่ค่าทำบัตรแล้วก็
ค่าทำบัตร
ไม่ได้ทำบัตร
เอาค่าค่าค่าเขาทำให้ไงพนักงาน
แต่ว่าหนูทำสายเกิน